สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันก็ไปในช่วงแรกค่ะของมือวันที่12ค่ะเดือนมกราคมนะคะปีพุทธศักราช2569ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเซียนศรรามค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องค่ะแนวทางของเซียนศรรามเข้ามา2งวด3งวดแล้วตั้งแต่งวด3773มาสั่นพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะเซียนศรรามเรากับมีแนวทาง ชุดคำนวณนะคะแล้วก็แนวทางความฝันมาฝากค่ะแล้วก็มีตัวเน้นให้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางของเซียนศรรามในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆยังค่ะสวัสดีค่ะ เซียนศรรามค่ะสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดี
ค่ะ มาถามแนวทางนี่ล่ะมื้อนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่เฮ็ดไว้อยู่ล่ะ
ค่ะ ค่ะเขียนไว้อันเฮ็ดไว้อยู่บัดตี้ค่ะ
ครับเฮ็ดไว้อยู่ครับ
ค่ะ
เฮ็ดทุกงวดเหรอครับ
อ๋อ ค่ะ
ออกวันใดก็เฮ็ดงวดนั้นล่ะ
จ้า อันเขาอยู่สองงวดบัดตี้
เขาอยู่สองงวดครับงวดไอ้อย่างสามอย่างก็37ติงวดนั้น
37ค่ะ37ลาง
กลับไป กลับมาออกไอ้16บางงวดมาผ่านมานี่แหละ
โอ้ค่ะ16ตรงๆเลยติคะ
16เลยครับตรงๆเลย
โอ้โอ้โอ้ค่ะ ฮะล่ะก็เลยมาถามเบิ่งซั่นนี่ค่ะ
ครับผม
เป็นจั่งใดกรุงเทพหนาวบ่คะ
อันช่วงนั้นก็ บ่ปานใดหรอกครับ
โอ้โอ้ค่ะค่ะได้
พออยู่
อ๋อค่ะ
ครับ
เอาพร้อมแล้วเด้บัดนี้
บ้านเฮาหนาวเลยเนาะ ครับผม
ค่ะ
มันก็หาหกหางซ้ำเข้าแหละครับ
ได้เลยค่ะ
เลขสามเลขสองตัวมันก็ บนสามหางล่างสามหางที่เก่าแหละ
ค่ะ
เอาบนก็เนาะ
ได้ค่ะ
บนวิ่งไปที่เกียรเด้อ
วิ่ง7ค่ะ
ครับ เอาสามตัวเนาะ
ค่ะ
572
572ค่ะ
073
073ค่ะ
สองตัวครับ
ค่ะ
72
72ค่ะ
73
73ค่ะ
75
75ค่ะ
ครับวันนี้ล่างครับ
ค่ะ
ล่างวิ่งไปที่6ครับ
ล่างวิ่ง6ค่ะ
ครับ63
63ค่ะ
64
64ค่ะ
65ครับ
65ค่ะ
ครับมีเท่านั้นแหละครับ
เออแขนแล้วตัวนี้มีตัวเน้นให้บ่นี่คะ
ตัวนี้บนนี่คือ772เด้อ72
72ค่ะ
ครับ72กับ75ครับ
72กับ75ค่ะ
ครับล่างนี่63ครับ63
63ค่ะ
ครับ63หางเดียวครับ
เออได้เลยค่ะ ฝันแล้วไปน่ะงวดนี้น่ะ
ฝันอยู่แหละครับแต่ว่าสิบ่หลายหางถึง
ฝันว่าจังไดล่ะคะ
อันเอาอยู่บ่เลขฝันสิ
ไม่เลขฝันตะเก้ากับเขาดิล่ะ
FC เพิ่นสิบ่ว่าหลายหาง <laughs> เอ๊ะ ฝันนั่นอยู่ไหมเอาอยู่เตี่ย
เอาอยู่ค่ะเอาอยู่ดิ
อ๋ออัน ฝันว่าเด็กน้อยอันมาขายหมกปลาเห็นไหม
เด็กน้อยมาขายหมกปลา
ครับเด็กน้อยผู้หญิงประมาณป.3 ป.4 นี่ล่ะ
อ๋อค่ะ
ว่า ยามมาหาขายหมกปลาว่า พอเท่าไหร่ละล่ะว่าซั่นตอนเขาก็บอกว่า35
ค่ะ
บาทว่าซั่น
โอ้ห่อละ35 บาท
ครับ เอ๊ะว่าซั่น
เอาไว้บ่เฮาเอาไว้ดิเนาะ
เพิ่นมาบอกเลขเนาะ แต่ก็ครับ
35บาทหางเดียวนี่แม่เนาะ
ครับ35 บาทเลยครับซั่น
ค่ะ
เพิ่นขายนะ
ค่ะ
ถามเด็กน้อยแล้ว
ค่ะ
เอ๊ะหรือว่าเลข3ตัวคิดอยู่นี่มันสิเป็น835บ่ว่าซั่นบ่
อืม
หมกปลาเนาะปลาเนาะ
แม่นค่ะ คืออยู่ดิ
แต่ว่าผมก็คิดอยู่
ค่ะ ค่ะ835ว่าติเนาะอืม
ครับเพิ่นตี 3ตัว
835กับ 35
8 835กับ35บ่คันเลขเป็นฝันเนี่ยว่าซั่นล่ะ
ค่ะ เออคืออยู่คืออยู่ ค่ะ
สบายดีเนาะ
สำบายดีค่ะ
อ๋อครับ
เออเสี่ยงก็สำบายดีเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ รบกวนมื้อนี้ โอเคนะคะโอ้แต่ว่าบ้านเฮานี่หนาวอยู่ดิบ้านเฮาน่ะ
ครับบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง เตี้ย
มื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่12องศาแต่ว่ามื้อวานนี่10องศาค่ะ
โอ้ครับผม
ค่ะ ใครอยู่ดอกกรุงเทพบ่ค่อยหนาวเนาะค่ะเนาะ
ครับบ่ค่อยหนาวครับปกติครับ
เออค่ะค่ะค่ะ โอเคขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้รบกวน
อาบน้ำ
คำแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ
ครับผม ครับครับบ่เป็นหยังครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะโชคดีนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากเซียนศรรามนะคะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องคะเอาเซียนศรรามมื้อนี้นะคะเล่าวิ่งบน 7นะคะวิ่งบน7จับคู่ค่ะ5 7 2 0 7 3 7 2 7 3 7 5ล่างวิ่ง6จับคู่มี6 3 6 4 6 5ความฝันของเซียนศรรามนี่3 5 8 3 5นะคะมื้อนี้เซียนศรรามเราเน้น7 2 7 5 6 3เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของเซียนศรรามเราก็เข้ามา 2-3 งวดแล้วว่าซั่นพี่น้องคะหลังจากที่แอดบ่ได้โทรหาเราเนาะเข้ามา 2-3 งวดแล้วตั้งแต่งวด3773พุ่นน่ะค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากเซียนศรรามแนวทางแรกนี้รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมค่ะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเซียนศรรามค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะแนวทางของเซียนศรรามแล้วก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่งวด7337พุ่นดิพี่น้องแอดกับ บ่ได้โทรหาเรานะคะพี่น้องคะก็เลยโทรหาเราเมื่อคืนนี่แหละค่ะพี่น้องคะเราก็ว่าเฮ็ดมา ไว้ตลอดอยู่เฮ็ดไว้ท่าตลอดอยู่ว่าซั่นพี่น้องหั่นล่ะเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องมักชอบแนวทางของเซียนศรรามมักชอบคู่ใดอย่าลืมนำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้หาเทียมมีโชคไปนำกันนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเซียนศรรามค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาด กับทุกคลิปทุกข่าวสาร จากทางรายการนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พบกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้